<laughs> คุณสิขับรถแหม
อ๋อ ผมก็ถามคุณไงว่าผมมาขับรถให้ไหมเพราะว่าผมขับรถเซียน
โอ้ยเสี้ยนขี่เนี่ยดับ8 รอบผมเหมือนกัน
ชิวๆอ่ะ
คุณตอบแฟนคลับไปสิคุณคิดถึงผมไหม
ไม่ครับ
คุณตอบดีๆ
อ๋อผมตอบถูกต้องแล้ว
ตอบดีๆสิ
อ๋อผมตอบถูกต้องแล้ว
เอ๊ะทำไมคุณน่ารักจังเลยวันนี้ ทำไมคุณสวยจังวันนี้
ผมหล่อทุกวันครับ
ไม่คุณสวยคุณไม่ได้หล่อ
เฮ้ยคุณดูหน้าผมดีๆดิผมหล่อนะครับ
โอ้สวยจังเลย
ทำไมคุณหยาบอย่างนี้ ตอนเช้าคุณรู้ไหมว่า
อ่า
ลูกเรือผมไปขุดรูปเก่าๆของคุณมาเต็มเลยโคตรตลก
เหรอ ลูกเก่าๆอยู่ไหน
รูปสมัยคุณแบบไออยู่มัธยมอะที่หนึ่งที่เหลือ
เอาเหรอ คุณปายผมฝากบอกลูกเรือคุณหน่อยนะว่าผมเป็นฉลามที่จะดูแลเรือพวกคุณทุกคนให้ปลอดภัย
โอ้ย ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีรูปที่คุณต่อยมวยด้วยไปเลย
<laughs> รูปไหนครับ
รูปอะไรก็ไม่รู้ครับที่รูปชุดนักเรียนแล้วคุณเอาปกคอปกขึ้นเหมือนนักเลงไทยบ้าน
อ๋อไอชุดสีฟ้าวะเสือสีฟ้าวะ
โคตรตลกเลยครับ
คือจริงๆเขาอยากมากับผมครับ แต่เขาก็ทำทาบอกว่าให้กูขับรถให้ไหมแบบนี้ทำทาบอกนะอยากมาไหวแม่
ไม่ได้อยากครับ
ในความจริงของเพื่อนน่ะ
ผมทำงานครับ
ไม่ ผมก็ขึ้นไปอยู่ มองเธอเห็นงานน่ะ
เอาคุณมาพัสดุนะครับเพราะว่าผมบอกว่ามีพัสดุ
<laughs> คุณยังไม่ได้บอกผมเลย
เพราะคุณอยากขึ้นมาเหรอครับ
คู่นี้น่ารัก น่ารักครับน่ารักเวลาไลฟ์สดเขาพูดอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าเวลาเศร้าไลฟ์สดเขาก็ เว้าอีกแบบหนึ่งครับปากบ่ตรงกับใจอะครับ
พูดแบบเมืองงามนะครับ
คนเว้าปากบ่ตรงกับใจอะเบื้องหน้าตาเขาเขินนะเขาบอกกับผมนะ
พูดหน้าตาผมเหมือนคุณเขินตรงไหนครับ
คุณตอบเข้าไปสิว่าคุณคิดถึงผมไหม
อ๋อไม่ครับ
แสดงว่าคุณคิดถึงไงเนี่ยผู้เฒ่าบ้านผมว่าเนี่ย
คุณเอาผู้เฒ่ามาอย่างนี้เหรอครับไหนผู้เฒ่าของคุณอยู่ไหนให้ผมคุยหน่อยสิครับ
พูด โอ้แม่ผมเคยบอกให้ฟังว่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าผู้หญิงปากว่าตรงกับใจน่ะ คันว่าคิดฮอดก็คือบ่คิดฮอดคันว่าบ่คิดฮอดก็คือคิดฮอด
นี่คุณโกหกแล้วนะครับ
เขากับมึง
ไอ้ผู้เฒ่าบ้านคุณเหรอ
เฮ้ยคุณทำไมคุณออฟเขาพูดกับเราอย่างเงี้ย
คนที่คุณ
คุณออฟเขาบอกว่าเขากับเบิ้งเนาะเขาว่าเราไร้สาระเนี่ย
ดีนะคุณแก๊ปไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
ถ้าคุณแก๊ปมาเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผม
งั้นคุณแก๊ปมันหนา
ฝ่ามาว่าสัน อันคุณปายผมมีอย่างสิบอกให้ฟังคุณปายเห็นไอ้สมโออยู่หน้าบ้านเขาบ่
เออเห็นอยู่
ผมถอยตำสมโอเขาเฮียเบิดหาหน่วยบ่นะ
มันเป็นพวกมึงไง
เป็นพวกแบบไงเลยไอ้กูยางมาเบิ่งแล้ว ไอ้กูยางมาเบิ่ง
ขอโทษว่ามึงยังไงเดี๋ยว
เออออกเบิดเลยเหลือหน่วยเดียวขอรอ
รู้ว่าเมียน่ะดาวมึงแท้
เราบ่ออกมาเนาะว่าสิขอโทษเราเลย ไอ้กูยางมาไอ้กูวางเลยก็โอ้ยอิหยังวะ
ตายแท้ที่
เขาก็คือไอ้กูครับ
เนี่ยก็คือจังออกเบาอีหลีเด้
อะไร
เบิ่งหยังพากันเบิ่งหยัง2,500คนแล้วนะ
เขาก็เบิ้งเนาะเออ
2,500นะ สวัสดี2,500คนด้วยนะครับพอดีตอนนี้ผมก็
กี่แม่ การทั้งนอกทั้งไหวสิ
โทรหาที่รักผมครับจริงๆเขาก็อยากมานะครับ
ไม่เย็นมือเอามือเอา
ไม่ใช่ครับ
เอาสวัสดีแฟนคลับที่เนี่ย2,500คนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปไฟโอครับก็
สวัสดีค่ะก่อน ที่มึงฝึกพูดไงสวัสดีค่ะน่ะ
สำหรับใครที่เข้ามาก็ออกไปได้แล้วนะครับ
<laughs> จังไรเดี๋ยวบอก เอาสวัสดีค่ะที่คุณ ฝึกพูดวันนั้นอ่ะเร็วๆเร็วเอาครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวพอ
ไม่ โอ้ย
เร็ว
ครั้งเดียวแล้ววางเลยนะ
ไม่วางสวัสดีค่ะก่อน
โอ้ยพอแล้ว
เอาสวัสดีค่ะก่อน
น่าจะเสยคือเก่าผมมัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลองพูดสิ
สวัสดีค่ะ
นั่นห้าแม่
เอาพูดเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หยุดแล้ว
นี่ทำไง
โอ้จะอยากหัวว่ะ
เอ้ยไป
ลองเต็มก็ได้
เราถามแม่เราแล้วนะว่าถ้าเกิดได้ลูกไผ่เป็นทอมนี่สีเป็นยังไงแม่เฮาก็ยิ้มไหมแล้วก็บอกว่าแล้วแต่เลยเอาที่ลูกชอบแม่ว่า
แม่กูจะหัวเราะเนาะ
อะไรนะ
แม่กูจะหัวเราะ แม่กูก็หัวเราะ
<laughs> แม่หัวบ่ แม่คันได้ลูกไผ่เป็นทอมแม่สีเรื่องไหนแม่บอกดังๆ
ก็ดีใจตัว
เออแล้ว
ครับ
ได้ยินแม่กูบอกว่า มึงอย่าปฏิเสธกูนะ
แม่ไป
อะไรนะ
ใส่มิติหัวนะ
แม่ไปยุมันครับ
แม่อย่าไปยุมันครับ คุณ
อ๋อคนมึงสองก็ถึงเหรอ
สาวน้องกติ เอาเบิ้งหยัง เขาดูอะไรนะเอาคุณอ๊อฟคุณพูดว่าอะไรนะ
เขาเข้ามาดูอะไรกัน ผมนั่งอยู่เนี่ยผมไม่รู้ เนี่ยโทรศัพท์เอาของผมไปเนี่ยเทคนิคเนี่ย
อะไรอ๋อโทรศัพท์ของน้องออฟนะครับผมของน้องออฟนะครับ
เฮ้ยอย่าคัดเอาเลยเดี๋ยวเขาจะด่าคอยเอาเลยเลยตามสบายแฟน
อ๋อ
FC ชอบเอาเลย
นะครับคุณนุ๊กธนดล
เอ้ย ก็จะด่าคอยเอาคัด
โอ้โหก็อยู่เป็นจริงๆครับ
คุณไป
เอาเลยเลย
คุณพูดให้แม่ผมได้ยินก่อนว่าคุณจะไม่ทิ้งผมเพราะวันนั้นแม่ผมดูด้วยนะที่คุณหอมแก้มผมอ่ะ
โอ้แล้วแม่คุณไม่เห็นตอนที่คุณหอมแก้มผมเหรอครับ
ไม่เห็นแม่ผมเห็นตอนคุณหอมผมไงแล้วแกบอกว่าแก
ไม่ได้
เจียน
ไป
เอาสวยแล้วแม่คอยเอื้อนแล้ว
อย่างนี้ต้องเอาผู้ใหญ่มาพูดกันดิ
สวยแล้ว
ครับครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณจะตอบว่าไงครับแม่ผมบอกแบบนี้เอาผู้ใหญ่มาบอกกันว่าสั้น
มา ไหนเราแม่มาได้ถ้างั้นคู่ของออฟสเตทไฟกับแก๊ปก็มีก็ต้อง
เอา คุณอย่านอกเรื่องสิคุณไปพูดเรื่องอื่นได้ไงล่ะ แม่ผมพูดแล้วคุณผมเสียหายนะผมโดนหอม
คุณใช้คำว่าคุณเสียหายเหรอครับคุณธนดล
ใช่ คุณหอมแก้มผมวันนั้นน่ะ
พูดแบบนี้ได้ไหม
แล้วแม่ผมไหมเงินคุณนะ
พ่อมันเองจะไปหอมพ่อก่อนเลยลูก
โอ้โห
ไม่แม่เอ้าแม่ก็บ่เห็นว่าแม่นติ
แม่ก็ต้องแม่ไอ้ปายต้องเรียกค่าเสียหายกับพ่อ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์กับพี่สิงห์นะพี่สิงห์เป็นญาติผู้ใหญ่แต่งเลย ให้พี่วีให้พี่วีสู่ขวัญให้ ใช่ไหมพี่วีสู่ขวัญให้เราเนาะ
เอากันที่
ไม่ได้ครับ
ตายมือที่สามเป็นเพื่อนที่เนาะ
เขาบอกว่า
คอยกันย่างเมาเลยเปียเปีย
มือที่สามคือเงียบใช่ไหมท่าน
เราอะ
เอาคุณพูดกับน้องโอมสิ
นะทำไมทำแบบนี้